โอเคฮะสวัสดีฮะผมสลาเมเดอร์ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน Ace Combat 7กันต่อก่อนที่พวกเราไปควรที่จะเป็นที่ที่ปลอดภัยโดยพวกทหารบกฮะแต่พวกเขายังรับมืออะไรไม่เสร็จด้วยซ้ำตอนที่เราไปเราก็เลยจะเป็นต้องมาติดแงกับแคมปรเป็นกลางๆหน้าที่ของฉันมีเพียงแค่ซ่อมเครื่องบินให้พร้อมสำหรับการต่อสู้ แต่ปัญหาก็คือศัตรูมันยังเอาลงจอดไปอยู่ระบบสื่อสารยังดาวไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นการสื่อสารข้นสุดท้ายที่ได้ยินก็คือทุกอย่างมันจบแล้วฮะมันจบแล้ว,นลวอนาคินมันเละมากคนคุกที่โอเซียนก็แบบแหกคุกออกมาได้ขโมยเครื่องบินไปอีกแล้วก็บินไปบินมาทำร้ายอดีตพักพวกของเราสงสยัยจังเลยว่ายังมีหน่วยไหนไหมที่ออกมาข้างนอก ได้ยินเสียงเครื่งองบินของโอเซียนยงิงซึ่งกันและกันมันยิ่งทําให้ขวัญกำลังใจนั้นหดหู่ตั้งแต่เลดี<ต>โอมันดับไปมันก็เงียบฉันชอบแบบนั้นนะแต่ตอนนี้มันได้ยินแต่เสียงปืนแล้วเราก็มาเดินแบกปืนเลยเฟิลพวกเราเป็นแค่คนขับสัตว์ การยิงแบบลูกหลงนี่แหละจะฆ่าพวกเราตายกันหมดทุกอย่างมันสิ้นหวังจนถึงขนาดไอ้คนคุมคุกยังบอกเลยว่าพวกเราจะต้องอยู่ด้วยกันไว้ฉันเดาว่า,วาพวกเขาคิดว่านั่นนาจะเพิ่มโอกาสรอดแบบนี้หลังจากเดินไปเป็นไม้ทั่วทั้งสนามรบแล้วก็มาเจอกับซาเครื่องบินเป็นแบบพูดแบบเครื่องบินโดยสารไม่ใช่เครื่องบินลบ ฉัรู้จักตรากุหลาบนั่นเป็นเครื่องบินของอลิเซียนหมาหมาเฝ้ายามได้กลิ่นฮะพาพวกเราไปที่ผาแล้เจอศพมากเลยศพหลายคนโอน้แสดงวันร่วงวันนี้ฉันสูญเสียทุกอย่างตอนเที่ยโอเซียจูโจเมืองหลวงพ่อของฉันคนที่ไม่ควรที่จะเหมาะเป็นกษัตริย์ก็ถูกฆ่าตาย ฉันควรที่จะบินออกจากเขตสงครามอย่างปลอดภัยแต่เครื่องบินก็ถูกยิงโดยพวกกบฏท,ทุกคนตายหมดจากการตกฮะม,มีทหารโผล่มายิงฉันมาของฉันพยายามไปตามล่ามันและพวกเขาก็ยิงน้องสเละเป็นขี้เลยน้องนี่เป็นหมาตัวโปรดฉันหลังจากที่ฉันพูดปลาใสาไปตั้งขนาดนั้นให้ร่วมมือกันสร้างสันติภาพฉันนึกว่าทุกคนจะรู้สึกแบบเดียวกัน ฉันมั่นใจว่าทหารที่ยิงฉันก็น่าจะรู้ว่าฉันเป็นเจ้าหญิงเพราะว่าเขาก็เป็นชาวเอลูเซียเหมือนกันมีทหารมาอีกแล้วทีนี้ไม่มีใครที่จะปกป้องฉันฉันชาไปหมดไม่สามารถขยับได้ฉันเห็นหมาของเขาเข้า,ขามามาดมๆแล้วก็เศร้าให้กับเพื่อนๆที่ตายสงสัยจังเลยว่าเขาจะเศร้าเท่าที่ฉันเศร้าหรือเปล่า ฉันคิดอะไรไม่ออกยิ่งอยู่ยิ่งรู้สึกอ่อนล้าไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาเป็นคนของ,ของฝ่ายไหนแต่พวกเขาให้น้ำฉันมาดื่มนี่เธออยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วฉันพยายามรบวบรวมความกล้าเพื่อตอบคำถามของผู้หญิงคนนั้นฉันบอกไปว่าฉันอยู่ที่นี่มาสามวันแล้วพวกเขามาล้อมรอบฉัน ด้วยสีหน้าแบบไม่ค่อยดีแต่หากว่าพวกเขารู้ว่าฉันเป็นเจ้าหญิงจะทำยังไงเนี่ยมาขอตังค์อาจจะรวยขอตังค์หลังจากที่ทำการคน้นตรงที่นั่งคนขับของเครื่องบินผู้หญิงคนงคน,นั้นก็กลับมาหาฉันนี่มันวิทยุสื่อสารยังใช้ได้ยังใช้ได้ฮะฉันสังเกตว่าเจ้าหล่อนนั้นขาเป๋เจ้าหล่อนมาข้างๆฉันคุกเข่าลงและบอกให้พเพื่อนๆแบ่งอาหารให้ฉันหน่อย และหลังจากนั้นก็พูดขึ้นมาแบบนุ่มนวลว่าคือว่าอย่างี้นะฉัน่ะฟังเธอออกอากาศตลอดเลยนะองค์หญิงอารู้รู้นะจ้าว่าเป็นเธอว่าแต่ตอนนี้เธอเห็นอะไรที่นี่ละ่ะโอ้น้องน้องโดนมาเยอะแสดงว่าไอ้บกนักวิทยาศาสตร์ที่เราเห็นฉาก ตามฉากต่างๆนั่นก็น่าจะไม่รอดไหมเพราะว่ามากับน้องเออมากับน้องนะถ้าหากบอกว่าน้องรอดคนเดียวก็แสดงว่าไอ้นั่นก็ตายอะ่ะมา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 เพราะงั้นมันได้เวลาแล้วอนาคินไปด้วย F-15 นะฮะเอาอะไรไป6 a กเอหรือเอาเลเซอร์ไม่6 A-A-M เหรอฮะ คิดอะไรไม่ออกก็เอา multi โ o ไปไม่รู้จะเจออะไรก็เอา multi l o ไปเราไม่รู้เราจะต้องเน้นอะไรอ่ะนี่ทงโก้สองสามกำลังไล่ล่ารถถังกับพวก apc อะไรน่าจะต้องทิ้งสองสามเหรอมีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลละทง n g o สองสามเราไม่ได้มีกำลังคนจะช่วยได้ช่วยตัวเองนะ ได้โปรดช่วยกูเอามีแว็กเทลอยู่ตรงลานจอดนี่มันหมายเขาว่ายังไงว่ายังไงนะมีโบกี้เข้ามาอีกแล้วบ้าเอ้ยเตรียมตัวจู่โจมพวกเขานี่เอวักลองแคสเตอร์อ้าวพักพวกเนี่ยตอนนี้รถของพวกเรากำลังถอยอยู่ไปช่วยพวกเขาหน่อยรับทราบ Birds. โอ้ในที่สุดเครื่องบินพันธมิตรมาช่วยเราจ้ารถถังนี่มันหนาเว้ยมิดหรือศัตรูโอเคศัตรูก็ไปตายเลย ซ้ำแบบเอาให้ชัวร์โอเคก็คือเพื่อนๆหลายๆคนถูกตัดขาดนะฮะต้องไม่ช่วยเราจะทำเท่าที่ทำได้โอ้โหเหลืองเลยไม่สนกูยิงเลยใครมันยิงผมผมยิงก่อนโอเค สู้กันเองเชิดเชิดจริงๆอ่าอย่างนี้ก็สวยสิพวกแหลบแหลแน่นอนฮะออมาก็ได้แหลกเหมือนกัน ไงจ๊ะฟึ๊บราดพื้นสักนิดชีวิตจะแจ่มใสโอเคไหนดูสิไอ้เหี้ยดาเมจ99%เอาอีกแล้วเหรอไอ้เราก็แบบชอบราดดินเล่น เอาเป็นว่าจะไปตายเอาดาบหน้าแล้วกันดูซิว่าเหลือเลือดแค่เปืนเดียวเนี่ยจะเล่นได้เท่าไหร่ตอนนี้อย่าว่าแต่มิไซา์เลยฮะแค่ปืนกลเนี่ยก็สอยผมได้แล้วถ้าโดนน่ยนะก็ถ้าโดนนะน,นะไวนะเราจบจบดีนะ ดีแล้วแหละให้มันเกิดขึ้นไวๆเพราะว่าเราเหลือเลือดหนึ่งเปอร์เซนต์อ่ะโดนแบบสะกิดผมก็ตายแล้วก็ดีแล้วแหละที่ตายทาให้ตายเลือดเราเหลือนิดเดียวจริงๆไม่รู้ว่าใครยิงใครยิงผมผมสวนเลยอ่ะมันไม่ใช่ เพื่อนแล้วอย่างนั้นนะ่ะเพื่อนที่ไหนมันยิงเราหน้าแหก Illusion. The Jesus, they're firing at each other. Is this the norm around here? It's all crazy people. You're with us. You can you see the enemy APC from there. We're in the middle of a mission to take back the mash driver. The supply ship is a munitions depot. It's highly combustible. Our guys even took out the enemy air supply. What do we do now? Bring me in the tank! ใครมันยิงผมย่าให้รู้นะเออไม่โดนอี่มันยิงกลับมาด้วย ถ้าเสียเวลากับไอ้บ้านี่น่าจะแย่เนี่ยเดี๋ยวมันยิงเราขนาดเนี้ยมันจะเรียกว่าเพื่อนได้อยู่หรอเรียกว่ามิตรฝ่ายเดียวกันนะรู้ได้บ่าโอ้โห เอาที่เอาเท่าที่ได้อนะตอนนี้เห็นอะไรเป็นศัตรูก็ยิงมันไปก่อนนะอืมแอบซะเออดียิงแต่กูเนี่ยแหละไอ้ลึงเหลืองนี่ ผมดูในเรดาร์ยิงอยู่ตลอดเลยยิงอยู่ได้เอาไปเลยบอกแล้วถ้าหากว่าใครยิงผมโอ้โหไอ้ไอ้อันนั้นเร็วมิสไซล์เร็วมากสัตว์ยิงไม่หยุดเลยฮะตายซะงั้นเออไม่สนละใครยิงสวนเนี่ย ใครยิงผมสวนแน่นอนฮะตอนนี้โอเคอันนั้นเพื่อนเพื่อนเพื่อนอ่านี่ไม่ใช่ถ้าไม่ยอมให้ identify ดีๆก็ต้อง identify ด้วยจรวดละไม่ยอมให้ยืนยันตัวตนดีๆใช้ระเบิดไอ้ใช้จรวดอี๋แหละฮะยืนยันแม่งเลยดูอยู่นะจ้องอยู่จ้องอยู่ฮะจ้องอยู่หลบใหพ้นแน่ We're down to less than half our vehicle. This isn't looking good. We need help. Bring all the injured. Strata 1, we've identified the unknown targets. The timing tells me they're not here to bring good news. <laughs> <laughs> we need to ID the bogeys, take them down if they're hostile. Understood. Mm. โอ้ต้องไปเอาบอมเบอร์ก่อนไม่งั้นมันจะทำให้เสื้อเราชิบหายก่อนโอเคไปนะสอยแม่งให้หมดเลยแหละไปกำลังไป เอาเปลี่ยนมิสไซล์ไม่ทันไม่เป็นไรแตกแน่นอนเออา,ายให้หมดเอาเ เออรู้แล้วเนี่ยโอ้เอาลำใกล้สุดก่อนนะไหมเออเนี่ยอ๋อเน,นี่นมันทันยากี้วะเอาหมดแล้วเน,นี้ยเ เอาดันกดปล่อยไปแต่ยังไม่ได้ล็อกเลยเอาเออแตกเอาไอ้ลำนั้นก่อนเออลำนี้มันจะใกล้ถึงก่อนฮะให้มันเข้าไปไม่ได้ เออมาเหลือลำเดียวแล้วโอ้ยไม่เอ้ยผมต้องโฟกัสเอาก่อนไม่งั้นเราจะแพ้ฮะหายไปไหนแล้ววะรู้แล้ว โอ้ยเออโอเคหมดฮะเราทำได้เจ็บไ,ไม่เบาแต่ว่าเอาให้หมดยังรอดไม่ได้ถือว่ 1, าดวง แข็งนะเนี่ยไอเอดีแท้งเนี่ยมาไม่ยอมโดนหรอกโอเคไปาามาเลยแค่ที่เดียวละได้ข่าวว่าจ่งองใช่ไหมสก้าบครีนอโ,โอ้โห นี่นี่ใครโทรมาเนี่ยได้บัน Security l i n ์นะเว้ยสแควร์ฟรีน,รนจะเราเป็นเพื่อนนะ,นะเขายังไม่ตายนะเฮ้ยไ,ไ,ไม่ได้เจอกันกนานว่าแล้วเชื่อว่าทั้งสองคนจะย,ยังไม่ตายบอกแล้วว่าอยู่กับทริกเกอร์แล้วจะรอดมีข่าวกรองอยากจะบอกพอดีเลย อ่าได้โอเคเอ็กโคสิบสามศัตรูทุกคนถูกกำจัดรับทราบนี่และโอกาสสุดท้ายแล้วเราจะไปทางที่จะไปได้แรงระเบิดข้างในเริ่มนับถอยหลังศัตรูมันไม่ได้โง่นับเราอย่งเหลือเหลืออยู่คำหนึงโอ้โห ไอ้นั่นใช่ไหมใช่เดี๋ยวนี้ครขอสอยทั้งหมายยังเหลือกระสุนอยู่แต่ก็เสร็จแล้วล่ะขออีกเออสักอันหนึ่งเกย์สแคร์กรีนทรงต่อหมายพิกัดมาหน่อย ไอ,อเอดี๋ยวไอ้บ้าอะไรทำอะไรกันเดี๋ยวทำอะไรเนี่ยที่นี่โจมตีตรงนี้เอาไอ้เจ้าหญิงสัตว์สวยละนั่นพวกเขาอัพเดตโอ้โหอย่าพลาดนะ เราไม่อยากจะโจมตีผู้หญิงสวยๆข้างล่างนั่นเห็นแล้วล่ะจากที่ระยะไกลด้วยไปตายซะแกด้วยจะโดนสอยแล้วรถไอเลือดเหลือไม่มากไง แต่เวลาเราเหลือไม่นไม่มากฮะแย่และเราไม่น่าไปโอยไอพวกนั้นมันแคปเป้านอกเราต้องเล่นเล่นแค่เป้าหมายฮะน่าจะทันอยู่รู้แล้วรู้แล้วสี่วิสุดท้ายฮะอืม ไม่ทันหรอกไม่ยอมเว้ยเรียบร้อยเรียบร้อยไม่มีพลเรือนได้รับความเสียหายสุดยอดมากได้ยินเสียงคนเขาร้องเพลงไหมเริ่มทุบไม่เอาเขาเดา,เาจะไปไหนวันนี้กรดีฉันไม่พม้นหรอกเนีย่ย นั่นเป็นข้อมูลที่มีคุณค่ามากแต่ตอนนั้นฟังดู<ต>ไม่ไดีดดเลยนะจะไว้ใจได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเจ้าหญิงแม่งโคตรปวดเลยเป็นเฮ้ยมันปลดเซฟตี้แล้วปลดอะไรวะสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งปล่อย Supply ships have been launched from the mass driver. to supply ships the arsenal Bird. Be able to resupply it. Going, not we don't even know about. We have no choice but to take down the supply ships before they can get within the arsenal bird's air defense network. damn you. You gotta hurry or you're not gonna make it. Three to the enemy's air defense network. แบนดิตมาจากข้างหลังอะฮะผมไม่เหลือแฟร์แล้วสัตว์ผมจะยิงเท่าที่จะยิงได้เลยนะไป เอาก,กูมาด้วยได้หรือระเบิดแรงมากเห็นแรงระเบิด,ดนั่นไหมเออหมดผมหมดกระสุนพิเศษแล้วที่เหลือผมต้องเข้าไปใกล้ใกล้รู้อะ

วมากมันไวมากผมยังเกือบตามไม่ทันเลยเรียบร้อยฮะอ๋อาปาทุกคนจะพอใจกับดอกไม้ไฟใช่สุดยอดมากทีมนี่แหละของจริงเราจะต้องหาเรือออกไปจากเกาะนี่ เออมันจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้รีภายถามว่าพวกคุณไม่มาช่วยวเวยจา้าหญิงก็ได้เห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นลอาเจ้าหลอดเป็นคเด็กไงเพราะงั้นฉนถึงชอบท้องฟ้าจะได้ไม่เห็นอะไรประเภทนั้นไงนี่ก็หมายความว่าเราใกล้จบสงคารามแล้วใช่ไหมไม่ เราก็แค่พยายามที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นไปต่อไปตลอดแค่นั้นเขาพูดถูกแล้วตอนนี้เราแทบจะไม่เหลือเชื้อเพลิงหรือว่าอาหารเราต้องการแรงสนับสนุนอีเจ้าหญิงอุ่าหให้น้ำกินโอเคหรือว่าแม่งภารกิจแม่งไม่จบสักทีอะจะจบก็ไม่จบเนาะจะจบแล้วนะแต่ยังก่อน โอเคฮะก็ถ้าอย่างนั้นเอ,อู้ออะเรามี MRP ทั้งหมดเท่าไหรอ่อ่ะ9,65,070งั้นแสดงว่าพาร์ทหน้าเรามีเครื่องบินใหม่ขับแน่นอนนะฮะแต่ว่าเอาไว้เจอกันใหม่เมื่อถึงเวลาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ